สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเบียร์อีกแล้วนะคะ ที่ Perfectcar นะคะ ถนนสุขุมวิท105 ซอยลาซาน 87 อาณาจักรรถมือสองที่มีรถมากกว่า 250 คันให้คุณเรียกนะคะ เดี๋ยวเบียร์จะขออนุญาตเอารถเก๋งที่น่าใช้แล้วก็สมรรถนะเรื่องความปลอดภัยนี้ค่อนข้างที่จะสูงนะคะสำหรับตัว Toyota Altis รุ่นนี้นะ เรามาดูในส่วนของตัวด้านหน้ากันก่อนค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.8 ตัว E รถปี 2017 นะคะ Toyota Corolla Altis นะคะ ด้านหน้าออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะโฉบเฉี่ยวแล้วก็ดูลงตัวค่ะสำหรับคันนี้ ไฟหน้าแบบ multi-reflector ค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟ Daytime Running Light แบบ LED ค่ะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมค่ะ ด้านล่างจะตัด สีดำมาให้ จะทำให้ตัวด้านหน้านี่ดูไม่โล้นนะ มันจะดูมีมิติมากขึ้นค่ะสำหรับคันนี้ เรามาดูกันด้านข้างค่ะ ด้านข้างเป็นแม็กแบบ two-tone นะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวไปเช็คให้ว่าแม็กมันขอบเท่าไหร่นะ ตัวนี้เป็นแม็กขอบ 16 นะคะ เป็นแม็กจาก Toyota แท้เลยนะคะ พร้อมด้วยยาง Bridgestone ค่ะ ระบบช่วงล่างตัวนี้ระบบเบรกเป็น ABS มาพร้อมระบบกระจายแรงเบรก EBD แล้วก็เสริมในเรื่องของแรงเบรกมาให้เป็นระบบ BA นะคะ ดิสเบรกมีมาให้ทั้ง 4 ล้อค่ะสำหรับรุ่นนี้ มือเปิดประตูเสริมในเรื่องของความมีมิติแล้วก็ความหรูหราด้วยคิ้วโครเมียมนะคะ ทั้ง 4 บาน คิ้วขอบประตูด้านล่างเป็นโครเมียมเช่นกันค่ะสำหรับรุ่นนี้ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็มีในส่วนของตัวไฟเลี้ยวมาให้ด้วยสำหรับ Toyota Altis คันนี้ค่ะ เรามาดูในส่วนของตัวด้านท้ายกันบ้างค่ะ ด้านท้ายตัวนี้ก็จะมีคิ้วโครเมียมคาดมาให้นะคะ ตัวนี้มันจะเสริมในเรื่องของการมีมิติ แล้วก็การมองเห็นท้ายรถของเราได้ชัดเจนมากขึ้นเวลากลางค่ำกลางคืนนะ สำหรับตัวนี้มีโลโก้ 1.8e มาให้ แล้วก็พร้อมด้วย Corolla Altis เป็นอะคริลิกสี โครเมียมให้ค่ะ โลโก้ Toyota มีมาให้ ด้านท้ายไฟท้ายออกแบบมาค่อนข้างที่จะโฉบเฉี่ยว แล้วก็ในส่วนของตัวด้านล่างมีไฟตัดหมอกหลังมาให้ด้วย ระบบไล่ฝ้าหลังมีมาให้นะคะสำหรับคันนี้ เรามาดูในส่วนของตัวภายในห้องโดยสารกันบ้างค่ะ มาดูในส่วนของตัวภายในห้องโดยสาร เดี๋ยวขออนุญาตเบาวิทยุก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นระบบเกียร์ออโต้7 speed นะ แล้วก็มีในส่วนของตัวเร่งแซงมาให้ด้วย สามารถ shift เกียร์ได้ที่หัวเกียร์นะคะสำหรับคันนี้ มีโหมดสปอร์ตมาให้สำหรับใครที่ชอบอารมณ์สปอร์ตนะคะ กดได้เลยนะสำหรับปุ่มตัวนี้ใช้งานได้ค่อนข้างที่จะง่ายมาก พวงมาลัยตัวนี้เป็นแบบ 3 ก้านนะคะ ปรับระดับสูงต่ำของพวงมาลัยได้ แล้วก็เป็นพวงมาลัยแบบยุบตัวได้ ลดแรงเกิดอุบัติเหตุเวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันจะลดแรงกระแทกนั่นเองสำหรับตัวนี้ หน้าจอ MID ค่ะ มี Silver Link มาให้เป็นขอบโครเมียมนะคะ ออกแบบมาค่อนข้างที่จะสวยงามมากค่ะสำหรับตัวนี้ รุ่นนี้ถุงลมนิรภัยมีให้ทั้งหมดรอบคันนะคะสำหรับคันนี้แล้วก็เสริมในเรื่องของตัวหัวเข่าคนขับให้ด้วยสำหรับตัวแอร์แบ็กของเขานะ ห้องโดยสารคุมโทนมาด้วยสีดำค่ะ แล้วก็เป็นเบาะหนังนะคะ ตัวนี้ กว้างนะสำหรับตัว Toyota Altis คันนี้ภายในนี่กว้างมากๆเลย แล้วก็เบาะหนังเนี่ยยังใช้งานได้ดีอยู่นะคะ ตัวนี้ไม่มีชำรุด แล้วก็เบาะของเขาก็ออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะโอบรัด แล้วก็กระชับตัวของเรานะสำหรับคันนี้นั่งสบายค่ะ ตัวแอร์นะคะ ตัวนี้ มีในส่วนของตัวปรับแรงลมให้ แล้วก็ปรับอุณหภูมิให้นะคะสำหรับตัวแอร์ หน้าจอวิทยุรองรับในส่วนของ FM AM แล้วก็ AUX USB นะคะสำหรับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ พวงมาลัยของเขาก็ยังเป็นแบบ Multifunction สามารถลดเสียง ปรับเสียงเล่นเสียงบนพวงมาลัยได้เลย แล้วก็เปลี่ยนโหมดต่างๆ บนพวงมาลัยได้ มันจะช่วยในเรื่องของการไม่ต้องละสายตาจากท้องถนนนะคะ จะทำให้เราขับรถปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ระบบปัดน้ำฝนค่ะ ตัวนี้สามารถตั้งหน่วงเวลาได้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวระบบเปิดปิดไฟหน้าอยู่ด้านขวานะคะสำหรับตัวนี้ กระจก ขึ้นลงแบบไฟฟ้าแล้วก็พร้อมด้วยระบบป้องกันการหนีบฝั่งคนขับนะคะ ส่วนกระจกมองข้างก็ปรับพับไฟฟ้าค่ะ รุ่นนี้แล้วก็ปรับองศาต่างๆ ก็ใช้ระบบไฟฟ้าหมดเลย ระบบเซ็นทรัลล็อกมีมาให้ค่ะ ถ้าเกิดใช้ความเร็วเกิน 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตัวนี้จะทำการล็อกรถให้อัตโนมัตินะคะ ม่านบังแดดมีตัวกระจกมาให้ด้วยสำหรับคันนี้ มาดูในส่วนของตัวช่องเก็บของเขาบ้างค่ะ ตัวนี้ช่องเก็บของก็กว้างขวางนะ ตรงกลางก็ออกแบบมาใช้งานได้ค่อนข้างที่จะดีค่ะ มี2ชั้นค่ะ ตัวที่วางแก้วมี2แล้วก็ในส่วนของตัวช่องต่อไฟ 12 โวลต์เขาก็มีมาให้ค่ะสำหรับคันนี้ ตัวนี้จะเป็นต่อสาย AUX แล้วก็ USB จะซ่อนอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวไฟฉุกเฉินนะ ระบบป้องกันการลื่นไถลเขาใส่มาให้นะคะสำหรับคันนี้สามารถเปิดปิดได้ที่ปุ่มนี้ แล้วก็มีระบบ VSC เข้ามาเสริมให้ด้วย ช่วยในเรื่องของการควบคุมระบบการทรงตัวของรถนะคะ แผงประตูเป็นสีดำตัดด้วยสีโครเมียมมาให้แบบหรูๆแบบนี้เลยค่ะสำหรับตัว Toyota Altis ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างค่ะ ว่าห้องเครื่องของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าภายในห้องโดยสารเบียร์สำรวจให้แล้วว่าค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบไม่มีที่ติค่ะสำหรับคันนี้โอเคค่ะ เรามาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.8 นะคะ รถเป็นปี 2017 ให้ดูในส่วนของตัวคานหน้ากันก่อนค่ะ คานหน้าตัวนี้ยังเดิมๆมาจากโรงงานนะคะ ไม่มีถอดไม่มีขยับใดๆนะคะ ในส่วนของตัวน็อตก็ยังเดิมๆอยู่ น็อตฝากระโปรงยังอยู่เหมือนเดิมค่ะสำหรับคันนี้ ไล่มาจนถึงด้านบนค่ะ ด้านบนรอยเม็ดอาร์คก็ยังสมบูรณ์แบบทุกอย่างฉนวนกันความร้อนยังอยู่ค่ะ สติกเกอร์มอกยังไม่หลุดนะคะสำหรับคันนี้ น้ำมันเครื่องไม่เยิ้มรอยมาร์กสีจากโรงงานยังเดิมๆ ฝาครอบห้องเครื่องยังมีค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวแบตเตอรี่ยังดีอยู่สำหรับคันนี้สำรวจแล้วว่าไม่มีชิ้นไหนที่ชำรุดเลยนะคะ ใครที่เข้ามาเดินทางมาดูรถกับเรานี่สบายใจได้เลย เพราะว่าเรารับประกันในเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้เราไม่ขายอย่างแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ที่ Perfectcar ของเรา เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวราคากันบ้างค่ะว่าราคา Toyota Corolla Altis คันนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่ค่ะ โอเคค่ะ เบียร์ขออนุญาตสรุปราคาของ Toyota Corolla Altis คันนี้ให้นะคะ ย้ำกันอีกรอบหนึ่งรถเป็นปี 2017 เป็นเครื่องยนต์ 1.8 รถเป็นตัว E นะคะ ราคาอยู่แค่ 497,000 บาท ออกรถโปรโมชั่นเริ่มต้นที่ 100 บาทนะคะ แล้วก็ฟรีในส่วนของค่าจัดค่าโอน ค่าดำเนินการต่างๆ เราไม่เก็บ ฟรีในส่วนของบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 1 ปีให้กับคุณเต็มๆอีกด้วย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ วันรับรถเรามีบริการล้างขัดเคลือบสี แล้วก็ตรวจเช็ครถ 29 รายการให้กับลูกค้าด้วย รวมไปถึงก็ในส่วนของรับประกันสูงสุด 1 ปี หรือ 10,000 กิโลเมตร เราก็มีให้นะคะ ใครที่อยากจะได้ส่วนลดเพิ่มเติมกับเราโปรโมชั่น top up เราก็มีนะ จองเท่าไหร่ลดเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้สูงสุดเปิดจองได้ถึง 30,000 บาทเลย ใครที่อยากจะเดินทางเข้ามาดูรถกับเรานะ สามารถเดินทางมาได้ที่ถนนสุขุมวิท 105 ซอยลาซาล 87 นะคะ หรือจะโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมด้านล่างก็ได้นะคะ ทีมงานเราใส่เบอร์โทรไว้ให้แล้วนะ อย่าลืมนะคะ ใครที่กำลังดูคลิปเบียร์อยู่ รบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณกดติดตามเราเนี่ย เรามีคลิปอัปเดตให้ดูทุกวัน คุณจะได้ไปเห็นเป็นคนแรก เวลาที่เรานำรถสวยๆมาอัปเดตนะคะ วันนี้เบียร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเจอกับเบียร์ใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ